กันในวันนี้ก็คือ แนวทางการอนุรักษ์พลังงานที่เราสามารถ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านพลังงานในประเทศไทยณปัจจุบัน ความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน และแนวทางในการอนุรักษ์พลังงานกันครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือสถานการณ์ด้านพลังงานในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ โดยสถานการณ์ด้านพลังงานรายไตรมาสนะครับ ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์ด้านพลังงานของประเทศไทยนะครับ ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการใช้พลังงานเชิงพาณิชย์ขั้นสุดท้ายลดลงนะครับ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง จากพลังงานของทุกประเทศ ขออภัยครับ จากพลังงานของทุกประเภทนะครับ ยกเว้นการใช้น้ำมันสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนสูงสุดเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่ง โดยเฉพาะน้ำมันเครื่องบินนะครับ มีการใช้เพิ่มขึ้นนะครับ ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับ จากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและบริการ โดยสอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินนะครับ เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม ต่อมานะครับ ก๊าซธรรมชาติครับผม เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดแปด นะครับ จากการผลิตไฟฟ้านะครับ เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์นะครับ และถ่านหินนะครับ ลดลงจาก เอ่อ ลดลงนะครับ ร้อยละ เจ็ดจุดสอง จากการใช้ผลิตไฟฟ้า และภาคอุตสาหกรรมครับผม สอดคล้องกับการผลิตปูนซีเมนต์ในประเทศนะครับ ที่ลดลงร้อยละ แปดจุดสี่ ในส่วนการใช้ไฟฟ้าของประเทศนะครับ มีการใช้น้อยลงนะครับ ถึงปี เอ่อ ขออภัยครับ ถึงร้อยละ สองจุดสอง นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มภาคธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดสาม นะครับ โดยผลจากการเปิดประเทศนะครับ รับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ ในช่วงปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ธุรกิจโรงแรมมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ ถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยถือว่าประเทศไทยมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดนะครับ ใน สาม ระบบไฟฟ้านะครับ อยู่ในระดับ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์นะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก ของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
มาต่อกันด้วยเรื่องที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน เพราะเหตุใดทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์พลังงาน ก็เพราะว่าการอนุรักษ์พลังงานคือการผลิตและการใช้พลังงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แถมยังช่วยลดสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากแหล่งที่ใช้และผลิตพลังงานอีกด้วยนั่นเองครับ
และเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องแนวทางการอนุรักษ์พลังงานที่เราทุกคนสามารถช่วยกันทำได้ในชีวิตชีวิตประจำวัน โดยในวันนี้พวกเราจะนำเสนอ สาม วิธีการที่ทำให้ทุกคนสามารถช่วยกันดูแลอนุรักษ์พลังงานได้อย่างแน่นอนครับ วิธีการที่ หนึ่ง ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้พอดี วิธีการที่ สอง ถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน และวิธีการที่ สาม เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ ห้า เท่านี้ทุกๆคนก็สามารถช่วยกันดูแลอนุรักษ์พลังงานได้แล้วครับ